เดี๋ยว เฮ้ย ไอ้บล็อกนั่นมันหายไปไหนแล้ววะ เออ เออ โอ๊ย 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 เดี๋ยว ที่ตั้งกล้อง ที่ตั้งกล้องก่อน ที่ตั้งกล้องเอาไว้ ไอ้สี่เหลี่ยมนั่นหายไปไหนวะ อันนี้เห็นไง เห็นไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว คุณผู้ชมเห็นไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อันนั้นน่ะ เห็นไหม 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 คุณผู้ชมเห็นไหม เห็นไหม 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 เนี่ย <laughs> เฮ้อ เฮ้อ มันมีคนใช้แฮก <laughs> ฉันจะประจานแกว่าแกเป็นคนใช้แฮก ฉันเจอแฮก <laughs> นั่นน่ะ คุณผู้ชมเห็นไหม นั่นน่ะ อันนั้นน่ะ บล็อกอันนั้นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม นั่น นั่นน่ะ นั่นน่ะ จะเห็นนะ เนี่ย บล็อกอันนั้นน่ะ โอ้ย เฮ้ย เกินไปแล้ว